สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อแช่มวัดท่าฉลองออกปีพ.ศ. 2506มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับตรงบริเวณตรงแก้มนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมอาจจะมีเส้นแตกบนพื้นเหรียญนะครับคมชัดนะครับผมอาจเป็นเส้นเฉียงนะครับแนวนอนลงมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมแก้มนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลาดลงมานะครับเป็นเส้นลวดขนแมวนะครับคมชัดนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงใบหูนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับผมเป็นขีดหนาๆนะครับผมอยู่บริเวณตรงพื้นหูด้านในนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงใบหูองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีขีดนะครับอยู่บริเวณด้านในนะครับเป็นขีดหนาๆนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2นะเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงเส้นลวดนะครับสังกตินะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงลาดลงมานะครับผมเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมานะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดนะครับสังกตินะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลาดลงมานะครับผมเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับสังกตินะครับผมบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีนึงนะครับบนพื้นสังกตินะครับเป็นเส้นลวดหนานะครับเป็นแท่งยาวๆเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นนะครับสังกติเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับคมนูนขึ้นมาเลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงไหล่นะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นขยับนะครับขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงไหล่นะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนี้นะด้านบนเนี่ยจะมีเส้นขยับนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหน้ากัน บริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านในเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะมีรอยเนินๆเล็กน้อยนะครับแต่เส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นแท่งนะครับนูนคมขึ้นมานะแล้วเส้นลวดด้านนอกนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดอ้วนๆนะครับเส้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดอ้วนนะครับเช่นกันนะครับผมแล้วก็ร่องน้ำบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นร่องลึกลงไปนะครับผมบริเวณร่องตรงกลางขอบลวดนะบริเวณนะครับตัวหนังสือเนี่ยที่ผมบอกนะครับจะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะเห็นไหมครับจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมที่วงการนิยมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านหลังกันผมจะดูนะครับบริเวณตัวต่อเต่านะครับด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับเป็นเส้นลวดเล็กคมนูนขึ้นมานะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตัวต่อเต่านะครับผมบริเวณตรงพื้นเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับคมชัดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหัวอักขระนะครับผมตรงพื้นเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงหัวอักขระนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะลักษณะนะครับจะต้องคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ผมเอียงให้ดูนะครับผมตะแคงเหรียญให้ดูนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะครับที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมเส้นลวดตรงกลางเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะแต่ตรงปลายทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับยื่นออกมานะครับผมเล็กน้อยนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดนะครับอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนาใช่ไหมครับแต่ตรงปลายนะครับผมทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเห็นไหมครับตรงปลายฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับคมชัดลักษณะแบบนี้นะครับผมทั้งซ้ายและขวานะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตัวต่อเต่านะครับผมตรงหัวต่อเต่าเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับลาดลงมานะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหัวต่อเต่านะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเป็นขีดนะครับนูนคมขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่ 3 ในการพิจารณาของผมนะนี่ผมตะแคงให้ดูเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดคมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่ 5 กัน จะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นปลายแหลมนะครับผมแต่ตัวเส้นลวดเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะอาจจะเป็นปลายแหลมยื่นออกมานะครับบนพื้นเหรียญนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระนะครับตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับปลายแหลมนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะครับผมแต่ตัวเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะแต่ตรงนี้นะครับจะมีเส้นลวดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหลังกัน บริเวณรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกัน พื้นนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นจ้ำๆนะครับผมจะเป็นตามมดลักษณะแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะแล้วก็บริเวณนะครับผมตรงขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบเรียบลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงพื้นนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจะบริเวณตรงเส้นลวดเนี่ยจะหนากว่าด้านหน้านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับเส้นลวดยันตรงกลางนะครับผมเส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงพื้นมุมล่างนะครับผมเห็นไหมพื้นเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีตามมดนะครับลงไปเล็กน้อยนะครับผมในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะนะครับตัวตัดเนี่ยก็จดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะลักษณะตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวากันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับตัวตัดนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งขวานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะมุมนะครับเฉียงล่างนะครับผม ฝั่งขวานะครับผมด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดนะครับแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะนะครับตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ